แม่ค้าขนมครกไม่จบม สาม ทำไมโง่เปย์ผู้ชายจัง เขาว่ากันว่าผู้หญิงที่ยอมขายขนมครกส่งผู้ชายเรียน ไม่ใช่คนรักแต่คือคนโง่ในสายตาคนทั้งตลาด และผู้หญิงคนนั้นชื่อพิมพ์ใจ พิมพ์ใจไม่จบม สาม เธออ่านหนังสือช้า เขียนไม่สวย แต่มีสองมือที่ขยัน และหัวใจที่เชื่อในคำว่าอนาคต ทุกเช้าเธอจะจุดเตาถ่าน หยอดแป้งลงพิมพ์ เสียงฉ่าเบาๆของขนมครกคือเสียงชีวิตของเธอ ขนมครกถาดละ ยี่สิบ แต่กำไรที่ได้ เธอไม่เคยเก็บไว้กับตัวเอง เพราะมันถูกส่งไปให้ผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายที่เธอเรียกว่าแฟน เขาชื่อก้องภพเด็กหนุ่มจากบ้านเช่าเก่าๆ มีสมุดเรียนเก่าๆ และมีความฝันว่าอยากไปไกลกว่าตลาดสดแห่งนี้ พิมพ์ เดี๋ยวผมเรียนจบผมจะพาคุณออกจากตลาดนะคำพูดนั้นเธอจำได้ขึ้นใจ ตั้งแต่วันนั้นพิมพ์ใจขายขนมครกมากขึ้น ตื่นเช้ากว่าเดิม นอนดึกกว่าเดิม เพราะต้องส่งเงินให้ก้องภพเรียนต่อ ค่าเทอม ค่าหอ ค่าหนังสือ ค่าเครื่องบิน วันที่เขาได้งานไปต่างประเทศ แม่ค้าในตลาดเริ่มซุบซิบไม่จบม สาม แต่เสือกเปย์ผู้ชาย ผู้ชายได้ดีเดี๋ยวก็ทิ้ง โง่ชะมัดแม้แต่ป้าสมพร แม่ค้ากลัวแขกแผงข้างๆ ยังพูดตรงๆ พิมพ์เอ้ย ระวังนะ ผู้ชายมันเรียนสูง เดี๋ยวก็ลืมคนขายขนมครก แต่พิมพ์ใจแค่ยิ้ม เธอเชื่อ เชื่อในแววตาวันที่ก้องภพกุมมือเธอ เชื่อในคำสัญญา เชื่อในคนที่เธอส่งไปถึงฝั่งฝัน วันที่ก้องภพเรียนจบเขากอดเธอแน่น ผมจะไปทำงานต่างประเทศนะพิมพ์ รอผมหน่อย เธอพยักหน้า ทั้งที่น้ำตาคลอ ทั้งที่กลัว แต่ก็ยังเชื่อ ช่วงแรกเขายังโทรมา ยังวิดีโอคอล ยังถามว่าวันนี้ขายดีไหม แต่วันหนึ่งสายเงียบ ข้อความไม่อ่าน โทรไม่ติดวันแรก พิมพ์ใจบอกตัวเองว่าเขาคงยุ่ง วันที่สองเธอบอกว่าเขาคงทำงานหนัก วันที่สามหัวใจเริ่มสั่น จนวันที่เจ็ดเธอรู้แล้วว่าเขาหายไปจริง ๆ ไม่มีข่าว ไม่มีคำลา ไม่มีคำอธิบาย แม่ค้าในตลาดไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่สายตาก็แทงใจ เห็นไหมโดนหลอกแล้ว บอกแล้วไม่เชื่อ พิมพ์ใจร้องไห้ตอนกลางคืน แต่ตอนเช้าเธอก็ยังจุดเตา ยังขายขนมครกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะชีวิตคนจนไม่มีเวลาพัง หลายเดือนผ่านไป